สวัสดีครับ สวัสดีชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ชารีซาวด์ครับนำ power amp อีกค่ายนะครับถือว่าเป็นค่ายยอดฮิตนะครับ สายรถแห่นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอจากค่าย BoTH Audio Technics นะครับ หรือเราเรียกสั้นว่าค่าย BoTH นะครับสำหรับวันนี้นำ power amp นะครับหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ วันนี้มานำเสนอในรุ่นนะครับ LD10 นะครับสำหรับเจ้า BoTH ซีรีส์นี้นะครับก็จะมีประมาณ LD2 LD8 LD10 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้ามีเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับเจ้า BoTH Audio Technics นะครับในตระกูล LD ตัวนี้นะครับอ่ะมาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ข้างในถือว่ารุ่นนี้นะครับให้มาสวยๆเลยนะครับหม้อแปลงนะครับให้มาเป็น 4 คอนะครับ จากค่ายคมสันนะครับอ่ะมาดู TR ให้มาข้างละกี่คู่กันนะครับ มาลองนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 คู่นะครับ 10 คู่นะครับ ข้างละ 10 คู่นะครับ capa ให้มาทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ถือว่าลูกใหญ่นะครับ capa ให้มานะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็เป็น XLR ให้ทั้งหมดนะครับ มีโหมดให้นะครับ โหมดสเตอริโอนะครับ parallel แล้วก็ bridge ได้นะครับ ตัวนี้เป็น power amp bridge ได้นะครับ bridge ได้นะครับ สำหรับเจ้า BoTH Audio Technics นะครับ ถือว่าข้างในนี่ถือว่าจัดมาให้สวยๆนะครับ ถือว่าเป็น power amp ที่มีระเบียบเลยก็ว่าได้นะครับ ดูเส้นสายการเดินของเขานะครับอ่ะมาดูขุมกำลังกันหรือว่าพละกำลังของเขานะครับ 8 โอห์มนะครับ 8 โอห์มอยู่ที่นะครับ 1,250 วัตต์ต่อข้างนะครับ4 โอห์มนะครับ 1,950 วัตต์ต่อข้าง แล้วก็ 2 โอห์มนะครับ 2 โอห์มโหลดได้ถึง 2,800 วัตต์ต่อข้างนะครับสำหรับเจ้า BoTH Audio Technics นะครับ LD10 นะครับตัวนี้ 18 นี่ข้างละ2ถึง3นี่สบายๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับ วันนี้ชารีซาวมีราคาพิเศษให้นะครับ เพียงนะครับท่านละ 10,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นนะครับ 10,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้นได้ Power Amp นะครับ BoTH LD10 นะครับ ไปใช้งานกันนะครับ ถือว่าเสียงดีนะครับ ราคาประหยัดเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ฝากเคาะหน้าจอให้ 2 ทีนะครับสำหรับชารีซาวก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
อยากลืมอยากลืมผู้หญิงคนนั้นตัวเป็น อยากหลีกอยากเว้น